จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราทางเราขอแนะนำการคำนวณคู่ชุดสองตัวบนหกชุดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเป็นแนวทางใหม่อีกสูตรหนึ่งนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะคะท่านผู้ชมจากตอนรับปีใหม่นะคะทางสำหรับวันนี้ทางเราก็ขอแนะนำการคำนวณจับชุดสองตัวบนหกชุดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรคู่ชุดสองตัวบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะเอาตำแหน่งของหลักหน่วยบนสามครั้งนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สามนะคะบวกสามคงที่ แล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะเอาตำแหน่งของหลักหมื่นสามครั้งนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่สามนะคะท่านผู้ชมบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะในสำหรับแนวทางการคำนวณของเรานี้จับชุดสองตัวบนทั้งหมดได้หกชุดตรงนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่นการคำนวณชุดสองตัวบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง ชุดข้างบนนะคะหลักหน่วยบนสามครั้งสองคูณสามนะคะได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกห้า สิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกสามนะคะได้หก จากสำหรับชุดข้างล่างหลักหมื่นสามครั้งแปดคูณสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสอง ยี่สิบหก ยี่สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งนะคะได้แปดจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์ สาม เจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นคู่ชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสามและเลขหกและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขหกเลขเจ็ดและเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาออกศูนย์ สาม เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นได้สามนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นได้เจ็ดนะคะสองตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้วสาม เจ็ดนะคะท่านผู้ชม เรามารับชมกันต่อนะคะชุดข้างบนหลักหน่วยบนสามครั้งเจ็ดคูณสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้า สามสิบสาม สามสิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกสามคงที่นะคะได้หก และชุดข้างล่างหลักหมื่นสามครั้งนะคะสี่คูณสาม สิบสอง สิบสองบวกเจ็ดนะคะสิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งจากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดหกหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นคู่ชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสามและเลขหกและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขเก้าเลขศูนย์และเลขหนึ่งผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดหกหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสองตัวบนในงวดนี้ออกมาหกหนึ่งนะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนหลักหน่วยบนสามครั้งหนึ่งคูณสามก็ได้สาม สามบวกแปด สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่นะคะสิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกสามนะคะได้แปด และชุดข้างล่างหลักหมื่นสามครั้งนะคะสามคูณสามได้เก้า เก้าบวกแปดนะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด แปดบวกอีกหนึ่งได้เก้าจากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองห้าแปด สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นคู่ชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขห้าและเลขแปด ชุดข้างและชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขแปดและเลขเก้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมานะคะออกสองห้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณคู่ชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะท่านผู้ชมสองตัวบนในงวดนี้ออกห้าแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักหน่วยบนสามครั้งแปดคูณสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้า สามสิบสาม สามสิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกสามคงที่นะคะได้หก และชุดข้างล่างหลักหมื่นสามครั้งเจ็ดคูณสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่นะคะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ดจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองสามห้า สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นคู่ชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขสามและเลขหกและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขห้าเลขหกและเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาออกสองสามห้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะสองตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้วนะคะสามห้า สามห้านี้คืองวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณของเรานี้เป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำการคำนวณจับชุดสองตัวบนหกชุดตรงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเรามาต้อนรับปีใหม่นะคะขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีทุกๆท่านนะคะจ้ะเรามาจับชุดการคำนวณของเราด้วยกันนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะหลักมือขออภัยนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนหลักหน่วยบนสามครั้งนะคะห้าคูณสาม สิบห้า สิบห้าบวกสี่ สิบเก้า สิบเก้าบวกหกนะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกสามคงที่นะคะได้แปด และชุดข้างล่างหลักหมื่นสามครั้งสามคูณสามได้เก้า เก้าบวกสี่นะคะสิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้าจะสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมจะขออภัยนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นคู่ชุดสองตัวบนหกชุดของเรานะคะถ้าเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลขห้าและเลขแปดและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสามเลขสี่และเลขห้านะคะท่านผู้ชม จะเลขเด่นการคำนวณของเรานี้จับชุดสองตัวบนทั้งหมดได้หกชุดนะคะได้นะคะห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรคู่ชุดสองตัวบนหกชุดของเรานะคะทางเราจับชุดทั้งหมดได้หกชุดได้แล้วนะคะท่านผู้ชมห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะให้เฮงรวยๆทุกๆท่านนะคะตอนรับปีใหม่ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านมีความสุขนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ